ยทำไมศรีวิไลสวยจังสวยจังนะครับ ปาดเดอะสกายวอล์กทำเอาตกตะลึงรถไฟวิ่งมานะครับอยากให้ ผู้ใดที่บอกว่าเมืองไทยบ่เจริญมาเบิ่งเอาเด้อนะครับพี่น้อง แค่ทางเดินเมืองไทยก็สวยงามศรีวิไลแล้วนะครับเบิ่ง ปาดเด้อนะครับใครที่บอกเมืองไทยไม่เจริญมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องส่วนใหญ่นะครับ ประเทศอื่นนะครับอาจจะบ่มีสกายวอล์กยาวๆแบบนี้นะครับเมืองไทยนะครับ มีสกายวอล์กยาวๆนะครับแล้วก็เปิดไฟไว้แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่น อยากให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเห็นนะครับเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดกลางเมืองนะครับ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องนี่คือถนนนาราธิวาสแยกสาทรกับ นาราธิวาสนะครับพี่น้องบ่าวกิแหล่งเดินผ่านมาเห็นนะครับพี่น้องไฟยิบยับยิบยับ ว้าวสกายวอล์กเมืองไทยทำไมสวยจังนะครับกะอดใจบ่ไหวนะครับที่จะ ขึ้นไปชมข้างบนนี่ว่า มันคืออย่างนะครับพี่น้องคืองามแท้งามแท้ยิบยับยิบยับนะครับ โอ้ยความเจริญของเมืองไทยนะครับเปิดไฟแสงสีไว้ตามท้องถนนแบบ สบายๆเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัว เปลืองไฟโอ้ยสุดยอดนะครับ เอาเงินมาจากไหนนะครับพี่น้องมาจ่ายค่าไฟนะครับนี่คือถนนนาราธิวาสนะครับข้างหน้าบ่าวกิแหล่งนี่ก็เป็นถนน สาทรนะครับนี่คือถนนสาทรนะครับ ที่จะ มุ่งหน้าไปทางนั้นนะครับพี่น้องก็จะเป็นถนน มุ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็จะถึงเจริญกรุงสะพานพระเจ้าตากสินเลยนะครับถ้ามองไปทางนั้นก็นะครับสา นราธิวาสตรงไปก็เป็นพระรามสามนะครับ นี่คือถนนสาทรนะครับไปตรงนั้นก็จะเป็นนะครับ สวนลุมพินีนะครับพี่น้องลงไปทางนั้นนะครับ หรือว่าแยกวิทยุนะครับ โอ้จุดตรงนี้บอกกันเลยนะครับพี่น้อง ทำไมเธอสวยทำไมเธองามจังนะครับสกายวอล์กเมืองไทยเป็นอะไรที่อลังการมากๆโอ้โห สวยสวยสวยนะครับพี่น้องขึ้นมาจุดนี้นะครับ เปิดไพ่ไว้ให้ชาวต่างชาตินะครับ เดินผ่านจุดนี้ได้มาถ่ายรูปครับพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่ง รถไฟลอยฟ้านะครับก็มีนะครับจุดนี้ จุดนี้นะครับพี่น้องชาวต่างชาติหนาแน่นเด้อนะครับเพราะว่าใกล้ตึก King Power มหานครนะครับ โอ้ยแต่ว่าออนซอนเด้นะครับทำไมงาม งามแท้งามถึงนะครับ เปิดไฟสีชมพูสีนั่นสีนี่นะครับ สวยจริงๆ เบิ่งครับพี่ๆทุกท่านนะครับ โอ้เข้ามาข้างในสกายวอล์กเมืองไทย ทำไมเธออลังการมากๆป๊าดเด้อ พี่ๆนะครับบอกแหล่งยังบ่ฮู้ชื่อเลยนะครับนี่มันคือสกายวอล์กเดียงนะครับ แต่ ก็ พี่ๆคนไหนฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับแต่ว่าอยู่ตรงแยกสาทรนาราธิวาสนะครับแต่บอกแหล่งบ่ฮู้ชื่อสกายวอล์กนะครับ ว้าวพี่สีชมพูสีนั่นสีนี่นะครับ พี่น้องสกายวอล์กเมืองไทยล้ำสมัยมีที เอ ไอ นะครับอยากให้คนทางบ้านได้เห็นเด้นะครับ แค่สกายวอล์กคนไทยก็ทำไมทำสวยจังสวยจังนะครับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องหรือ ว่าตรงกับวันพุธวันพุธพอดีนะครับสกายวอล์กแห่งนี้นะครับหน้าเพิ่นจะมีเวลาปิดเปิดไฟอัตโนมัตินะครับ เพิ่นจะเปิดประมาณช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะครับโอ้เปิดช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับให้เห็นความสวยความงามนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะปิดจักทุ่มนะครับ สามทุ่มบ่เนาะหรือจังไดนะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็ ชาวต่างชาตินะครับที่ว่าออกมาก็ มาถ่ายรูปกันสบายสบายนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเห็นความเจริญอีกด้านนะครับพี่น้องเพราะว่ามี มีห้างห้างหลายนะครับเบิ่งเมืองไทยนะครับโอ้ยทำไมศรีวิไลสวยจังสวยจังนะครับ ปาดเตอสกายวอล์กทำเอาตกตะลึงรถไฟวิ่งมานะครับอยากให้ ผู้ใดที่บอกว่าเมืองไทยบ่เจริญมาเบิ่งเอาเด้อนะครับพี่น้อง แค่ทางเดินเมืองไทยก็สวยงามศรีวิไลแล้วนะครับเบิ่ง ปาดเด้อนะครับใครที่บอกเมืองไทยไม่เจริญมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องสกายวอล์กซ่องนนทรีนะครับสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ประเทศอื่นนะครับอาจจะบ่มีสกายวอล์กยาวๆแบบนี้นะครับเมืองไทยนะครับ มีสกายวอล์กยาวๆนะครับแล้วก็เปิดไฟไว้แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่น อยากให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเห็นนะครับเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดกลางเมืองนะครับ หลายนะครับ หลายสัญชาตินะครับที่ว่าเคยผ่านจุดนี้ก็ยามค่ำคืนก็สิเห็นนะครับนี่คือเมืองไทยประเทศไทยนะครับ เปิดไฟไว้แบบสวยงามสวยงามนะครับอลังการจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับพี่น้องเวลามีหนังมีหยังเพิ่นจะมาแสดงตรงนี้นะครับบอกที่แหล่งก็เคยเห็นในหนังหลายเรื่องอยู่เด้อนะครับในละครในละครนะครับโอ้ยว่าแหละหนัง <laughs> ในละครหลายเรื่องนะครับ โอ้แต่ว่าจุดนี้สวยจริงๆนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง บี อาร์ ที นะครับพี่น้อง บี อาร์ ที สาทรนะครับไปถึงราชพฤกษ์เลยนะครับจุดนี้เป็น บี อาร์ ที นะครับคล้ายๆรถเมล์แต่ไม่ใช่รถเมล์มีทางเดินพิเศษนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ทรี เอส นะครับ โอ้ยยามค่ำคืนสวยจริงๆนะครับบอกแรงสี รีวิวให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับ สำคัญนะครับก็อยากนำเสนอให้ คนที่บอกเมืองไทยไม่เจริญเด้นะครับอยากให้เพื่อนมาเห็นนะครับอยากให้มาสัมผัสเห็นกับตานะครับนี่คือสะพานลอยเมืองไทยนะครับพี่น้องสวยงามมิติ เอ ไอ ติดภัยไว้สวยมากๆนะครับ จุดตรงนี้นะครับคนไทยนะครับเปิ่นขับรถด้วย มีน้ำใจทุกคนนะครับต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับถึงรถสิติดเพิ่นก็ต่อแถวนะครับเพราะว่า คนไทยเพิ่นมีใบขับขี่จึงสามารถขับรถได้นะครับพี่น้องถ้าบ่มีใบขับขี่โดนตำรวจปรับแน่นอนนะครับตามถนนหนทางนะครับ โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงามสกายวอล์กเมืองไทย นี่คือถนนเส้นสาทรเด้อนะครับพี่น้องทางต่างจังหวัดบ่เคยมานะครับหรือว่านานแล้วบ่ได้เข้ามากรุงเทพก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไป ของตัวเมืองกรุงเทพนะครับถนนสะอาดงามตานะครับกว้างใหญ่มากๆนะครับสาทรสีลมติดกันนะครับ ตรงไปทางพูนนะครับพี่น้องก็จะถึงสีลมนะครับ อันนี้คือถนนสาทร โอ้ยสวยงามสวยงามสกายวอล์กเมืองไทย เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้สวยงามจริงๆครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับเพิ่นก็ได้ปิดไปเรียบร้อยนะครับ อ๋อเพิ่นเปิดประมาณ น่าจะไม่หลายรอบอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น จะเปิด ช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วครับพี่น้องสำหรับสกายวอล์กที่สวยงาม มีรถไฟวิ่งผ่านจุดตรงนี้นะครับ บี ทรี เอส เขาแกล่งกามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมสำนี้นะครับก็สำคัญก็อยากนำเสนอให้ พี่น้องทางบ้านได้รับชมนะครับความเจริญของเมืองไทยความเจริญของเมืองกรุง ความศรีวิไลของย่านนี่นะครับพี่น้องเอ้ยตุก ตึกสูงเสียดฟ้านะครับอันนี้เปรียบเสมือนงวงช้างอันบักใหญ่บักใหญ่นะครับเบิ่ง คำจองกันไว้เป็นสกายวอล์กซันเดย์นะครับ บ่าวกิแหล่งสิพาพี่ๆนะครับ เดินไปทาง บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับ ว่าจะเป็นแนวใดเฮา เดินไปนำกันนะครับ โอ้ นี่คือสถานีรถไฟ บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับอยู่ตรงข้างหน้าบ่าวกิแหล่งแต่ตรงนี้เป็นสกายวอล์กหรือว่า สะพานลอย ส่วนใหญ่เพิ่นบ่เอิ้นสะพานลอยหรอกนะครับพี่น้องยาวปานนี้เพิ่นเอิ้นสกายวอล์ก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวกิแหล่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากเห็นความเจริญของเมืองไทยก็เชิญนะครับพี่น้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่าเมืองไทยเจริญไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับถ้าบ่าวกิแหล่งพูดผิดในคลิปนะครับประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ